รายงานความคืบหน้าการดูแลลูกช้างป่าพลัดหลงที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลูกช้างกินนมทั้งหมด สิบสาม ครั้ง รวมเป็นจำนวน เจ็ดจุดสอง ลิตร นอนหลับทั้งช่วงกลางวันและกลางคืน เฉลี่ยต่อครั้งประมาณ ห้าสิบถึงเก้าสิบ นาทีค่ะ การขับถ่ายเหลว มีการให้เกลือแร่เพิ่มเติม อุณหภูมิร่างกายช่วงเช้าปกติ แต่ในช่วงเวลากลางวันร่างกายอุณหภูมิจะสูงขึ้นค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนมีแดดทั้งวัน มีการเช็ดตัวเพื่อลดความร้อนและทำความสะอาดให้กับลูกช้างค่ะ ขอขอบคุณรายงานและคลิปจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวด้วยค่ะ